สวัสดีวันพืชมงคลค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อดีนะคะที่ประชาชนชาวไทยนะคะกสิไปเฮ็ดการเกษตรนะคะ ซึ่งดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เฮ็ดการเกษตรกสิพาพี่น้องสุขุสุคนไปเบิงนะคะ ดิฉันปลูกบักพร้าวไว้แล้ว ประมาณปีหนึ่งนะคะ เป็นบักพร้าวน้ำหอมเตี้ยนะคะ พันธุ์บุฟเฟ่นะคะ ปลูกแล้วก็ทิมเลย ปลูกแล้วก็หากินเองตามธรรมชาติรอดก็รอดบ่รอดก็แล้วแต่นะคะ ส่วนผลผลิตดิฉันเก็บขายแน่นอนค่ะ ฝากทุกผู้ทุกคนเตรียมรับชม แล้วก็เตรียมซื้อนั่นดิฉันน้ำเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิใส่สุดแดงนี่ละค่ะลงไปยางไฮยางสวนนะคะ เอาเป็นว่าอยู่สวนก็สิบ่มีงัวมีควายดอกนะคะนอกก็คือสิบ่ต่ำดิฉันดอกนะคะก็เลยว่าเสียมาฝากพี่ตอนน้องสุขุสุคนเตรียมรับชมรับฟังด้วยนะคะ
ทางตรงนี้นะคะที่จริงแล้วเป็นทางเข้าสวนของคุณอาของดิฉันนะคะ ที่รายล้อมไปด้วยต้นปาล์มนะคะป๊าดต้นปาล์มเพิ่นต้นบักใหญ่นะคะ เดี๋ยวนี้บ่แม่นทลายละหนึ่งร้อยบาทแล้วบ่ค่ะพี่น้องนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ทางขวามือสิเป็นทางเข้าสวนของดิฉันเองนะคะนั่นก็คือสวนบักพร้าวนะคะ แต่ว่าก็มาขอเข้าสวนนำเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ไร่อยู่สวนนะคะ สวนเพิ่นก็สิสะอาดสะอ้าน ส่วนสวนของดิฉันนะคะก็สิรกอึ้งตึงนะคะบ่กล้าไปใช้ทางของเจ้าของนะคะย้านงูตอดค่ะพี่น้องคะ มามาค่ะพี่น้องค่ะสิพามาเบิ่งสวนบักพร้าวบุฟเฟ่ของดิฉันนะคะป๊าดเป็นจั่งใดคะรกอึ้งตึงสมคำเว้าบ่คะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องดิฉันปลูกบักพร้าวไว้ทั้งหมดร้อยห้าสิบต้นนะคะ จักว่าตายจักว่ายังค่ะพี่น้องมีฮอดว่าใหญ่ได้จักหน่อยแล้วก็ยืนต้นตายก็มีค่ะพี่น้องโอ๊ยดิฉันอุกใจแรงคักซะโอ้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 เฮ็ดจั่งใดล่ะมันจั่งสิได้กินหมากมันค่ะพี่น้องคะ
โอ้ยต้นนั้นตายยืนต้นตายเลย เอาต้นใหญ่ปานนี้ก็ตายเตี้ยตายเสยบักพร้าวบุฟเฟ่ต์แต่ว่าต้นอื่นมาตาย
กะอย่าดอกเนาะค่ะพี่น้องต้นตายก็ตายไปต้นยังก็ยังสู้ต่อไปนะคะ เกิดหมากเกิดผลนะคะสาธุนะแม่เทวดาเอ้ยปลูกเลี้ยงให้ผู้ข้าได้กินแหน่เด้อค่ะสาธุสาธุสาธุส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของมันสำปะหลังนะคะป๊าดพี่น้องงามอยู่บ่คะงามสุดลูกหูลูกตานะคะ เป็นแนวใดคะบ่ดิฉันหมายถึงว่าดิฉันนี่งามบ่คะพี่น้องใส่ชุดแดงมาย่างตัดเขียวโอ๊ยจะแม่นเลิศนะคะ ได้ feel good แรงคิดว่าเจ้าของเป็นนางงามจักรวาลเถอะค่ะย่างแบบนี้เลิศแรงอีหลีค่ะพี่น้องยอมยอมยอมส่วนสวนมันสำปะหลังอันงามๆนี่นะคะก็บ่ต้องสะออนดิฉันดอกนะคะ เพราะว่าดิฉันบ่ได้เฮ็ดเองนะคะ คือสิบ่มีปัญญาเฮ็ดงามปานนี้ดอกนะคะ เพิ่นก็มาเช่าเฮ็ดนะคะ มันสำปะหลังให้ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นนะคะ ส่วนเงินที่ได้ก็ดิฉันก็บ่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนของคุณพ่อของดิฉันนะคะ ดิฉันก็ได้มาแต่ถ่ายรูปกับพ่อค่ะ จักหน่อยนะคะ ประมาณเดือนกรกฎาสิงหามันก็สิเขียวอุยหุยนะคะ เต็มท้องทุ่งนะคะ ดิฉันกะวางแผนไว้ว่าสิแต่งชุดแดงกรุยกรายนะคะ แล้วก็เอาบันไดมาถ่ายรูปงามๆอยู่กลางสวนมันนะคะ คือสิงามเลิศงามแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ฝากติดตามฝากรับชมไว้ในโอกาสหน้านะคะ โอกาสนี้ก็ชมสวนที่มันยังหัวตะเกิดไปก่อนค่ะ หมู่เจ้าว่ายี่ห้อครูสาวดาวไพรเพิ่นสิเฮ็ดหยังน้อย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 เป็นคือบ้านคือเมืองเขาบ่คะ บ่แม่นนะคะ บ่ได้เหมิดเพียงเท่านี้นะคะ ดิฉันก็เอามาปลูกไว้ในสวน ในสวนดงหวายอีกนะคะ บักพร้าวประมาณยี่สิบสามสิบต้นนี่แหละค่ะ อันในสวนดงหวายกลายเป็นว่าบักพร้าวงามเด้อค่ะพี่น้อง คันว่าคนอื่นก็สิเหลียวเห็นเป็นคันแทนา แต่คันว่ากะเทยก็สิเหลียวเห็นเป็นรันเวย์ค่ะพี่น้องค่ะ ไปไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดค่ะ เนี่ยย่างดุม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 ไปแล้วค่ะพี่น้องข้ามแอวปั๊บย่างย่างแม่วึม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 มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะวึมโอ้โอ้ปวดแอวปวดแอววึมวึมวึมโพสค่ะหนึ่งสองแชะนี่มึงอย่าจือนะคะ นี่เลิศเป็นจังไดคะพี่น้อง ในทีวีเพิ่นสิทำนายว่าจั่งใดก็แล้วแต่ดิฉันบ่ฮู้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ดิฉันขอทำนายว่าพระโคกินข้าวผู้สาวเฒ่าสิมักผู้บ่าวรุ่นน้อง พระโคกินในบักตอง สาวประเภทสองสิเด่นดังที่สุดในปัตตภีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ